เรื่องที่สอง คือเรื่องของ ความเข้าใจเรื่องความเสี่ยง ด้วยความไม่เข้าใจเรื่องความเสี่ยงเนี่ยครับทำให้คน ส่วนใหญ่เพ่งราคาหุ้นเป็นรายวันหรือกระทั่งรายชั่วโมงและทำให้ดูแล้วหุ้นน่ากลัวมากก็ เข้ามาเมื่อจำเมื่อมั่นใจและออกไปให้สบายใจในในแต่ละขณะแต่จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของหุ้นดีๆเนี่ยครับเงินบางส่วนของเราสามารถเข้ามาลงทุนในหุ้นอย่างมั่นใจ
ค่ะ อืม
คำว่ามั่นใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามั่นใจว่ามันจะไม่ได้ ผันผวนหรือราคามันจะไม่ตกนะครับ แต่ มั่นใจว่ามันจะผันผวนและมันจะตกในระหว่างทาง
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเงินของเราเย็นพอแล้วถือได้ยาวนานเนี่ยในระยะยาวแล้วความเสี่ยงมันไม่มากอย่างที่คิด
อืม
กราฟิกนี้ทำการศึกษาตลาดหุ้นไทยตลอด สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา โดยแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มซ้ายสุดคือกลุ่มคนที่ลงทุนปีเดียวในตลาดหุ้น
ค่ะ
กลุ่มตรงกลางคือกลุ่มคนที่ลงทุนสิบปีกลุ่มขวามือสุดเป็นกลุ่มคนที่ลงทุนสามสิบปี
อือฮึ
ถ้ากลุ่มคนที่เข้ามาแต่ละครั้งลงทุนเพียงปีเดียวถ้าปีใดปีหนึ่ง ถ้าบังเอิญเขาเข้ามาในปีที่โชคดีที่สุดเขาจะได้ผลตอบแทนบวก หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โชคไม่ดีเข้ามาในปีที่ร้ายที่สุดจะติดลบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แท่งกราฟที่ยาวและลึกลงไป ใต้จุดศูนย์นั้นสะท้อนถึงความไม่แน่นอนของการลงทุนในหุ้นหนึ่งปี แต่ถ้ากราฟแท่งกลางซึ่งให้ภาพของคนที่ลงทุนสิบปี คนที่ลงทุนสิบปีนั้นถ้าเข้ามาในปีที่ดีสุดจะบวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่ร้ายที่สุดจะลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แท่งกราฟแคบลงสะท้อนถึงความไม่แน่นอนที่ลดลงด้วย
ค่ะ
และนั่นมาจากการกระจายความเสี่ยงที่เมื่อลงทุนยาวนานขึ้นปีที่ดีกับปีที่ร้ายจะเกิดการหักล้างและทำให้ ค่าเฉลี่ยนั้น ลดน้อยลง ขวามือสุดน่าสนใจครับคนที่ลงทุนสามสิบปีนั้นปีที่ดีที่สุดสามสิบปีที่ดีที่สุดบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปีปีที่แย่ที่สุดบวก หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปีนั่นแปลว่าคนที่ลงทุนยาวๆเนี่ยโดยสถิติแล้วจะไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่เขาขาดทุน พวกเราซึ่งอยู่ในธุรกิจประกัน นะครับพวกเรามักจะมีมุมมองที่เป็นระยะยาว
ค่ะ
แล้ว ลูกค้าของ สินค้าประกันก็มักจะเป็นคนที่มองการไกล
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าเรามองการไกลแล้วเรามีเงินที่จะใช้ไกลๆเราก็ต้องคิดแบบคนที่ตั้งใจจะลงทุนไกลๆแล้วดังนั้นเอง ความผันผวนในหนึ่งปีจึงจะมีผลต่อเรา น้อยลง ถ้าหากเราเข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยเงินนี้เราจะลงทุนไปสามสิบปีงั้นปีนี้ปีหน้า trade war จะเป็นยังไง Brexit จะเป็นยังไงโอกาสของมันผันผวนอย่างไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปสำหรับเราแล้วเราสามารถที่จะยอมรับได้ ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าเรากังวลเกินไปกับผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งปีนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับเราก็จะ รอ แล้วเคยไหมครับว่าพอเรารอว่าเรื่องนี้มันจบลงเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเริ่มลงทุนปรากฏว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งให้เรากังวลแทนที่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้เรากังวลแทนที่แล้วทำให้เราไม่ได้ลงทุนสักที
ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผมฝากประเด็นตรงนี้ไว้ครับว่า
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจที่ผมบอกว่าเป็นพื้นฐานสำหรับใครที่จะเลือกลงทุนในหุ้นก็คือความเข้าใจว่าอันที่หนึ่ง ถ้าเราลงทุนแล้วราคามันจะผันผวน แต่นอกเหนือจากราคาที่ผันผวนแล้วเรายังได้โอกาสของเงินปันผลซึ่งจะไม่ผันผวนเท่ากับราคา ประการที่สอง ความผันผวนของหุ้นนั้นส่งผลต่อนักลงทุนระยะสั้นที่ลงทุนได้เพียงสั้นๆมากกว่านักลงทุนระยะยาวที่สามารถจะแช่เงินอยู่นั้นได้เย็นและยาวเพียงพอ นั่นคือเรื่องของความรู้ เกี่ยวกับผลตอบแทนและความเสี่ยงซึ่งน่าจะสรุปได้อย่างนี้นะครับว่ามีหุ้นให้เราเลือกครับเป็น
ค่ะ
high risk high return แต่คำว่า high risk high return เนี้ยในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวซึ่งอยากจะได้ high return ถ้าเรามองดูระยะยาวจริงๆแล้วความเสี่ยงมันจะไม่เท่ากับกลุ่มของคนที่ลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
แล้วเราก็มีพวกพันธบัตรตราสารหนี้ซึ่งเป็น lower risk lower return ให้เราเลือกผสมผสานสร้างเป็นทัพลงทุนที่ผมกำลังจะเล่าในส่วนที่สองนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือ